นั่งเรือเฟอร์รี่นะครับ ไปที่เกาะ Fitzroy Island นะ คนญี่ปุ่นมาเที่ยวที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับมันจะเป็น ทัวร์เนาะที่เห็นป้ายเมื่อกี้นะครับ ขึ้นบนเรือแล้วนะครับ ผมก็ถามเดวิดว่า ค่าตั๋ว 2 คนเท่าไหร่นะครับ ก็จ่ายไป 2 คน 189 ดอลลาร์นะครับ ก็คือตั๋วไปกลับนั่นเอง
Go on glass bottom boat tours. That's all extras that you add on.
Okay.
So.
I think it'll be enough.
ไปที่ Fitzroy Island ด้วยกันนะครับ นั่งเฟอร์รี่จากแคนไปที่ Fitzroy Island ก็ประมาณสัก 1 ชั่วโมง นิดๆนะครับ นี่จะเป็นป้ายนะที่ทางพนักงานนะครับ ก็คือให้เราดูว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ บนเกาะนั่นเองเนาะก็ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ Fitzroy Island ต้องบอกก่อนว่าน้ำใสมากๆเลยนะครับ
It's the first time for us.
Oh,
เดินไปตรงนี้ก็คือจะมีทางเดินเข้าไปเหมือนว่าเดินลัดเลาะนะครับ ไปที่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นฝั่งของร้านอาหารนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะวิวคือแบบสวยมากนะครับนักท่องเที่ยวแบบ ส่วนมากนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นออสซี่ซะมากกว่าประมาณสัก 80% นะครับ
As we can have a beer on the way back.
Hello everybody.
โอเคครับ เราทั้งสองคนเนี่ยก็จะเดินไปที่ นูดบีชนะครับ ผมก็บอกเลยว่าเธอตามฉันมาเลยนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเดิน
Look, this. Wow. I go up here. Ooh. And yeah, make you feel cooler and a lot of breeze. Too bad that we didn't bring the Okay. That's it. Finally.
และเราทั้งสองคนเนี่ยก็ลงมาแล้วนะ ผมลืมเอาผ้าเรียกว่าผ้าปูมาเนาะ ผมไม่คิดว่าเราจะมาเกาะด้วยไงครับ ก็เลยไม่ได้เอามา แต่คนอื่นเขาเอามาหมดนะ เห็นไหมเขาปูแบบพวกผ้าปูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งบนชายหาดนะครับ แต่ต้องบอกก่อนครับว่าชายหาดตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบ ปะการังนะครับ ปะการังมันแบบเดินเสียงเหมือนเสียงแก้วอะ
It sounds like glass. Yeah, it sounds like glass.
แถวนี้นะก็จะเป็นมุมที่แบบว่าหลายๆคนที่แบบว่าชอบถ่ายรูปนะครับใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยคือแบบวิวสวยๆตอนช่วงเย็นๆนะครับ
Wow.
แต่เรามาเนี่ยก็คือมาตอนถึงมาสักตอนเที่ยงไงครับ แล้วก็นั่งประมาณสัก1ชั่วโมงนี่แหละ
But look, it's amazing. It's clear water. Sound like a glass to me.
Yeah, when you're walking on it, because of all the coral, all the different shapes.
เดวิดบอกว่าชอบบรรยากาศที่นี่มากเหมือนกันครับ ผมก็ชอบ นั่นแหละเราก็ ถึงเวลาเดินกลับแล้วนะครับ ก็เดินกลับไปที่ตรงคาเฟ่นะครับ หรือว่าตรงร้านอาหารที่เราเดินผ่านเนาะ ก็ นั่งดื่มสักหนึ่งแก้วนะครับ ก็คือที่จริงอยากไปนั่งตรงข้างหน้า แหละที่ผู้หญิง
There's a lot of people here. You can see on the front of us.
สองคนนั่งตรง นั้นนะครับ เพราะว่าวิวตรงนั้นมันจะดีกว่าไง
So if you come earlier, you can sit like this high chair table.
Yeah, you can get a prime spot at the front.
Yeah, prime spot. Yeah, but that's okay here for us to sit.
บ่าย 3แล้วครับ เราต้องนั่งเฟอร์รี่กลับแล้วเนาะตามที่ผมบอกไปนะ ก็ ชอบนะครับทริปนี้ Fitzroy Island โชคดีที่วันนั้นก็คือฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยแบบว่าได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะ แต่ถ้าใครมาแนะนำพกครีมกันแดดมาด้วยนะครับ เพราะว่าร้อนมาก <laughs> แดดแรงที่นี่
Yeah, no, I think I remember sitting on the bank and kind of thing. Got used to it.
โอเคครับ คืนนี้เราก็มากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ เดินประมาณสัก 10 นาทีจากโรงแรมของเรานั่นเองเนาะ เนี่ยครับก็คือ อันนี้เป็นขวดของสาเกนะ เยอะมากเลยครับ แล้วคือแบบ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับที่นี่ Bottle beer, wine and sake. Yeah.
อาหารมาแล้วครับ ทุกคนก็สั่งมาทั้งหมด 3-4 อย่างนะครับ ก็จะมีไก่ทอดนะครับ มีซาซิมิ มีสลัด มี แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็น น่าจะเป็นหมูทอดนั่นแหละครับ ก็อาหารก็อร่อยครับทั้งสองคน แล้วก็ เราก็กลับแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แคนนะ วันสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็นั่งเครื่องบินกลับไปที่บริสเบนนะครับ ไปพักที่บริสเบน1คืนก่อนที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาที่เมลเบิร์นนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
Yeah.